เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับนักศึกษาดีไซเนอร์คนนี้เธอก็มาจากบ้านนอกในระหว่างที่มาเรียนที่ลอนดอนเพื่อนในหอก็คบไม่ได้สักคนล้อเธอมั่งดูถูกเธอมั่งเมาอะไรแต่ละทีก็ไม่เกรงใจกันเลยจะมีอะไรกันทีก็ให้เธอดูทั้งแบบนั้นแหละเธอก็ตัดสินใจย้ายหอไปอยู่อีกที่หนึ่งดีกว่าแต่พอมาอยู่ที่นี่เธอก็ฝันเห็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงจากยุคหกสิบที่อยากเป็นนักร้องแต่พอไปไปมาๆเส้นทางชีวิตของเธอเริ่มไม่ใช่เว้ยจากนักร้องอยู่ก็กลายมาเป็นโสเภณีและลูกค้าแต่ละคนก็เยอะซะด้วยและไม่ใช่แค่นั้นลูกค้าแต่ละคนของผู้หญิงจากยุคหกสิบคนเนี้ยไอ้พวกนี้ก็กระเฮี้ยนกระหือรือมาจากไหนก็ไม่รู้พวกมันก็พยายามมาใช้บริการเธอในยุคปัจจุบันอีกแล้วนักศึกษาคนนี้ต่อให้หนีไปที่ไหนก็เจอแล้วสุดท้ายเรื่องนี้จะเป็นยังไงไอ้ลูกค้าพวกนี้เป็นใครต้องการอะไรกันแน่และส่วนผู้หญิงสวยๆในยุคหกสิบเนี่ยเป็นใครกันแน่คลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Late Night in Soho ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเอลลี่ เธอก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอยู่กับยายสองคน แต่ว่าเธอก็ได้เข้าเรียนที่มหาลัยแฟชั่นชื่อดัง ทักษะการออกแบบเสื้อผ้าของเธอก็ถือว่าใช้ได้เลย ทางยายก็เป็นห่วงที่จริงเธอก็ไม่อยากให้หลานไปลอนดอน ในเมืองนั้นมันมีแต่คนอะไรก็ไม่รู้น่าปวดหัว แต่พอหลานอยากไปก็ต้องให้ไปอยู่ดี พอมาถึงลอนดอนก็เอาแต่เริ่มเลย แท็กซี่พอเห็นว่าแอลลี่เป็นเด็กบ้านนอก ทีนี้มันก็ถามไปเรื่อย มาทำอะไรที่นี่ อ๋อ มาเป็นดีไซเนอร์นี่เอง เหมาะแล้วเนี่ยขาสวยหุ่นดีขนาดนี้ ถ้ารู้ว่ามีคนสวยๆแบบนี้อยู่แถวนั้นเขาจะขับรถไปวนดูที่นั่นทุกวันเลย แอลลี่เธอก็ทนไม่ไหวขอลงก่อนดีกว่า เธอก็ไปหลบอยู่ในร้านขายของพักหนึ่ง กว่าแท็กซี่จะยอมไปก็ตั้งนาน พอเห็นว่าแท็กซี่ไปแล้วเธอก็เลยเดินไปที่หอเองดีกว่า เดินไปอีกนิดนึงก็ใกล้ถึงแล้วด้วย ทีนี้ทางเข้าหอก็เจอผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจอห์น เขาก็ดูทรงแอลลี่และให้เขาช่วยไหม แอลลี่ก็ไม่เอา ตอนนี้เธอก็หลอนไปหมด เจอแท็กซี่กลายเป็นพี่มุ่งเมื่อกี้ยังไม่หายกลัวเลย พอเข้าหอมาก็เจอ roommate อยู่คนนึงมารออยู่แล้ว roommate เธอก็ชื่อว่าคาต้าก็เป็นทรงแรงๆหน่อย เจอกันครั้งแรกก็ถามมันก่อนว่าเป็นใครมาจากไหน เธอมาจากเลดรูทอยู่ในคอนวอล บ้านเธอค่อนข้างบ้านนอกนิดนึง ทางนี้ก็บอกว่าเสียใจด้วย เอาซะหน้าเหวอเลยกูมาจากบ้านนอกแค่นี้มึงเสียใจทำไมเนี่ย ด้วยความที่เรียนแฟชั่นก็ต้องคุยกันเรื่องแฟชั่นอีก คาต้าเธอก็ใส่แบรนด์เนมทั้งตัว พอถามแอลลี่ว่าใส่ของแบรนด์อะไร เธอก็บอกว่าเธอตัดชุดเอง ดีมากเยี่ยมเลยกูว่าแล้ว สมแล้วที่มาจากบ้านนอกจริง ทีนี้พอไปคุยกับคนอื่นที่อยู่ในหอเดียวกัน ก็อย่างที่เข้าใจกันว่าเรียนแฟชั่นกันหมด แต่ละคนก็ใส่แบรนด์เนมมา ยิ่งอยู่หอวันแรกเจอคนอื่นก็ต้องแต่งตัวดีๆหน่อย คนอื่นก็มองแอลลี่เป็นตัวตลกเลย แทนที่จะใส่แบรนด์เนมมาดันใส่ชุดตัดเองมา แอลลี่ก็ต้องทนไปก่อนก็ต้องหากลุ่มอยู่ไปก่อน ไอ้พวกนี้ก็แขวะไปเรื่อยเธอก็ยังทนอยู่ ทีนี้ในหอก็จะมีตู้เย็นส่วนกลางอยู่ ใครจะเอาของมาวางไว้ก็ได้แต่ว่าต้องเขียนชื่อ แล้วดูทรงโจคาต้าตอนนี้ก็กลายเป็นหัวหน้าแก๊งไปละ เธอชวนทุกคนดื่มดีกว่าเอาตั้งแต่วันแรกเลย พอเริ่มดื่มก็ไม่จบที่หอต้องไปที่ร้านต่อ พอไปที่ร้านก็เจอจอนคนที่อยู่หน้าหอพอดี ทางจอนก็ทักทายนิดนึง ทีนี้ก็มีพ่อหนุ่มในคณะนั่นแหละเดินมาคุย ทางนี้เขาก็เดินมุ่งมาเลยอยากผสมพันธุ์มาก ก็ถามตรงๆถ้ามีใครพร้อมผสมพันธุ์บ้างไหม ลองถามเอลลี่ดูดิถ้าทรงนี้กินเหล้าเข้าไปเอาเรื่องเหมือนกันนะ ทีนี้เอลลี่เธอก็เลยเดินหลบมาก่อนดีกว่า มานั่งหลบอยู่ในห้องน้ำอยู่พักหนึ่ง พวกแก๊งเจเจเขาก็เดินเข้ามาในห้องน้ำพอดี เทางนี้ก็ไม่รู้ว่าแอลลี่อยู่ในห้องน้ำก็นินทาเต็มที่เลยดูจากสภาพและทรงเนี่ยเรียนไม่จบหรอกเดี๋ยวเรียนไปถ้าไม่เป็นโรคตายเดี๋ยวก็ฆ่าตัวตายจากนั้นแก๊งของเจเจก็ไปต่อที่อื่นกันอีกเอลลี่เธอก็เหมือนจะตามไปนะตอนแรกแต่อยู่ก็มีคุณตาคนหนึ่งจ้องมาที่เธอแล้วก็เหมือนยิ้มให้นิดนึงเธอก็ไม่รู้หรอกว่าคุณตาคนนี้จะสื่ออะไรแต่ที่แน่เธอเริ่มเบื่อคนพวกนี้แล้วกลับห้องดีกว่าพอกลับห้องไปได้พักนึง roommate กลับมาที่ห้องแล้วมาถึงก็นัวกันเลยไม่เกรงใจเลยเป็นกูกูไม่หนีนะกูนั่งเชียร์ด้วยนะพอลงมาข้างล่างหอแม่งกินเหล้ากันทั้งหอเลยนี่หว่าเอลลี่เธอก็หามุมมานั่งหลบแป๊บหนึ่งทีนี้ก็มีคนเมามาชวนคุยเจ๊ฟังเพลงอะไรเนี่ยขอฟังมั่งดิโอ้นี่เพลงโคตรเก่ายุคคุณยายเลยชอบฟังแนวคนแก่ส่วนจอนเองที่อยู่ที่นี่เขาก็มาช่วยพี่เขาก็กล่าวว่าจะสร้างความประทับใจให้สักหน่อยเขาก็ดันไปหยิบโค้กของเอลลี่มากินทีนี้เธอก็เลยหงุดหงิดกว่าเดิมอีกเอลลี่ก็นั่งหลับที่เนี่ยยันเช้าจนเธอไปเรียนสายเลยยายก็โทรมาถามว่าเป็นไงมั่งเธอก็เล่าไม่ถูกซึ่งในบอร์ดของโรงเรียนมันก็มีโพสต์แปะเอาไว้มีเจ้าของห้องหาคนมาเช่าห้องอยู่เจ้าของห้องก็รับแค่ผู้หญิงเท่านั้นเป็นหอพักหญิงล้วนห้ามมีผู้ชายเข้าเด็ดขาดเอลลี่เธอก็จะย้ายหอไปอยู่ที่นี่ดีกว่าเจ้าของหอก็เป็นคุณยายแก่ๆคนหนึ่งเธอก็บอกว่าจะเช่าที่เนี่ยมีกฎอยู่สามข้อข้อแรกห้ามดูดบุหรี่ข้อสองห้ามพาเพื่อนผู้ชายเข้าหลังสองทุ่มข้อสามห้ามซักเสื้อผ้าตอนกลางคืนพอดีว่าเครื่องซักผ้าที่นี่มันดังมากจนมันรบกวนเธอแล้วห้องที่เอลลี่จะเช่าอยู่ก็เป็นห้องแนวยุคหกสิบเอลลี่เธอก็ชอบแนวยุคหกสิบอยู่แล้วอยู่ที่นี่ก็เหมือนได้อยู่บ้านคอลีนเธอก็มีความทรงจำกับห้องนี้เธอก็ไม่อยากขายมันเพราะงั้นถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปหาที่อื่นน่ะเอลลี่เธอก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเธอชอบถ้าเธอเลือกเกิดได้ที่จริงเธออยากเกิดยุคหกสิบได้ซ้ำคุณยายก็โอเคแต่ว่าค่าเช่าที่นี่ก็ถือว่าแพงอยู่นะค่าประกันสองเดือนของค่าเช่าแล้วก็ค่ามัดจำล่วงหน้าสองเดือนพอดีว่ามีคนชอบสร้างเรื่องแล้วก็ชอบหนีไปกลางดึกเธอก็เลยต้องเรียกค่ามัดจำเยอะหน่อยพอตกลงกันได้เอลลี่เธอก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ทันทีนอนที่นี่คืนแรกก็ฝันเห็นอะไรแปลกๆเลยเธอก็ฝันเห็นที่นี่แต่ว่าเป็นยุคหกสิบและระหว่างที่กำลังชมความสวยงามในยุคหกสิบอยู่เอลลี่ก็เดินเข้ามาในร้านอาหารสุดหรูร้านหนึ่งและตอนนี้เธอก็เหมือนอยู่ในร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแซนดี้แซนดี้เธอก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากความฝันของเธอก็คืออยากเป็นนักร้องชื่อดังเธอก็เลยจะมาสมัครร้องเพลงที่ร้านนี้ตอนแรกก็ถามหาเจ้าของร้านอยู่คนที่นี่ก็บอกว่าเจ้าของร้านไม่มาพนักงานก็บอกว่าลองไปคุยกับผู้ชายคนนั้นดูไหมคนนั้นเขาชื่อว่าแจ็ครู้จักกับนักร้องชื่อดังหลายคนเลยอย่างคนที่มาร้องเพลงวันนี้ก็คือซิลล่าแบ็กนักร้องชื่อดังคนหนึ่งแจ็คเขาก็รู้จักซิลล่าตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการเลยนะอารมณ์เหมือนแมวมองคอยหาเด็กเข้ามาอยู่ในสังกัดแซนดี้เธอเลยเข้าไปคุยสักหน่อยดีกว่าแจ็คที่เป็นแมวมองเขาก็ต้องสะดุดตาเขาก็เดินเข้ามาคุยเขาก็อยากรู้ว่าน้องสาวเนี่ยเป็นใครครับเนี่ยเธอก็อาจจะเป็นนักร้องซิลเวอร์แบ็คคนต่อไปมั้งโอ้โหมั่นใจจัดถ้างั้นมาที่นี่คุณอยากทำงานอะไรอะแน่นอนว่าต้องเป็นนักร้องดิแล้วเรื่องเต้นนี่ได้ไหมแซนดี้ก็เต้นให้ดูทางนี้ก็ชอบดิเอาจริงๆนะว่ากันตามตรงถ้าคุณจะมาเป็นนักร้องที่เนี่ยเขาว่าอีกนานอย่างแรกคุณต้องเปิดตัวให้ได้ก่อนเขามีที่ให้คุณแสดงฝีมืออยู่ที่นึงสนใจไหมลองคิดก่อนเดี๋ยวเขาจะไปเอาเครื่องดื่มมาให้แล้วระหว่างที่แจ็คเดินไปเอาเครื่องดื่มลุงคนนี้ก็เป็นแนวมุ่งอีกคนนึงเดินเข้ามาถามแซนดี้ว่าไปกับพี่ไหมแจ็คเขาก็รีบดึงมือแซนดี้ไปที่อื่นดีกว่า ลุงก็โวยวายโหแจ็คกะหรี่คนเดียวห่วงทำไมวะแจ็คเขาก็โดดต่อยปากให้แล้วก็วิ่งหนีมาเลยแซนดี้ก็ถูกใจสมก็เป็นสุภาพบุรุษทั้งสองคนก็แวะดูดคอในตู้โทรศัพท์แป๊บหนึ่งพอแซนดี้เคลิ้มแอลลี่เธอก็เคลิ้มไปด้วยคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแจ็คก็พาแซนดี้มาส่งที่บ้านก่อนห้องที่เธออยู่ก็คือห้องที่แอลลี่อยู่ตอนเนี้ยพอแอลลี่สะดุ้งตื่นมันฝันก็จริงแต่ว่าเธอก็ติดใจเลยยุคหกสิบมันดีแบบนี้นี่เองในคาบเรียนเธอก็ออกแบบเสื้อผ้าให้เหมือนกับของแซนดี้ตอนนี้แซนดี้ก็กลายเป็นผู้หญิงที่เธออยากเป็นโจก็เดินเข้ามาดูงานโอ้โหสวยนะเนี่ยและส่วนทางพวกเจ๊พอเห็นใครเด่นไม่ได้ก็หมั่นไส้ไงเดินเข้ามาแซวเสื้อผ้าย้อนยุคไปไกลเลยเนาะแล้วรอยอะไรที่คอเนี่ยไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยรอยชัดขนาดนี้หาสมุนไพรมาทาหน่อยไหมด่ากูใช้สมุนไพรกูไม่เจ็บเลยแต่งงอยู่ว่ารอยดูดมันมาได้ไงวะแต่ไม่เป็นไรชอบฝันเสียวดิเอลลี่เธออยากรู้ต่อว่าแซนดี้เนี่ยตกลงแล้วเป็นใครเส้นทางการเป็นนักร้องของเธอเป็นไงมั่งพอกลับห้องได้เธอก็รีบเข้านอนทันทีแล้วก็ฝันต่อจากเรื่องเดิมเลยวันนี้แจ็คมันก็มารับแซนดี้ไปออดิชั่นถ้าผ่านอย่าบอกนะว่าเธอจะได้มาร้องเพลงที่นี่ไอ้สองคนนั้นอึ้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแอลลี่เนี่ยชอบมากเลยเจ้าของร้านก็เหมือนจะรับเธอเข้าทำงานแซนดี้เธอก็ตื่นเต้นจะได้เป็นนักร้องแล้วก่อนจะได้เป็นนักร้องก็ขอนัวกับแจ็คก่อนแล้วพอแอลลี่ตื่นขึ้นมาเธอก็มีแรงบันดาลใจขึ้นมาทันทีขนาดแซนดี้ยังทำได้เลยเธอก็ต้องทำได้ดิทีนี้เธอก็ไปเปลี่ยนลุคตัวเองให้เหมือนกับแซนดี้โดยความที่ลุคใหม่เสื้อผ้าใหม่ก็ต้องใช้เงินเยอะนิดนึงถ้าเป็นงี้ไม่มีตังเรียนแน่เลยวะแอลลี่เธอก็เลยไปหางานทำแถวนี้ดีกว่าเธอก็กะว่าจะมาสมัครงานที่บาร์เนี้ยระหว่างที่นั่งรอคุยกับเจ้าของร้านไอคนนี้ลุงคนเดิมที่เคยจ้องเธอก่อนหน้านี้นี่พอเจออีกรอบก็จ้องเธอเหมือนเดิมเลยคุยกับเจ้าของร้านเสร็จเจ้าของร้านรับเข้าทำงานทางแอลลี่เธอก็กลับหอเลยดีกว่าแล้วส่วนลุงคนนี้แกก็เดินตามมาคุยลุงก็ถามว่าจะหนีทำไมเนี่ยไม่ได้มาจีบซะหน่อยหน้าคุ้นมากอยากรู้เฉยว่าแม่เป็นใครแม่เธอเสียชีวิตไปแล้วลุงแกก็ว่าอยู่เรียกมาคุยอยู่แค่นี้กลับดีกว่าแล้วพอกลับหอมาก็รีบนอนจะฝันเรื่องเดิมต่อรอบนี้เธอก็มาอยู่ในข่าวที่แซนดี้สมัครงานก่อนหน้านี้แค่ดูคนที่มาก็เริ่มไม่ใช่ละทำไมมันมีแต่ผู้ชายล้วนเลยวะนักร้องที่มาร้องเพลงก็ไม่ใช่แซนดี้อีกแซนดี้เธอก็ไม่ได้ร้องเพลงไปเป็นแดนเซอร์อยู่ตรงนู้นนนพอยิ่งดูโชว์ไปเรื่อยมึงไม่ได้ขายแค่เสียงอย่างเดียวแน่ๆคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่ก็เริ่มเล็งแล้วว่าจะเอาคนไหนดีแซนดี้พอโชว์เสร็จเธอก็มานั่งร้องไห้งานที่เธออยากทำมันไม่ใช่แบบนี้เลยทีนี้แจ็คมันก็ลากเธอไปทำงานต่องานยังไม่จบแขก วี ไอ พี รับแขกให้ดีๆหน่อยลุงแกก็เข้าประเด็นเลยเท่าไหร่จ้ะหนูแซนดี้คิดว่าไม่ใช่แล้วนี่จะเป็นกะหรี่อยู่แล้วเนี่ยแจ็คเขาก็มาเกลี้ยกล่อมเนี่ยบอกว่าอยากเป็นนักร้องไงถ้าอยากเป็นคุณก็ต้องเอาใจคนพวกนี้ดีๆถ้าว่ากันตามหลักแล้วที่นี่มันก็คือซ่องนี่เองแซนดี้ก็เพิ่งเห็นความจริงนักร้องกับแดนเซอร์แต่ละคนยาก็มีล่อกันแถวนี้ก็มีแล้วสุดท้ายแซนดี้เธอยอมทำไหมเธอก็ยอมอยู่ดีรอบแรกเสร็จไปแล้วได้เงินไปแล้วด้วยลุงแกก็อยากต่อรอบสองอีกโชคดีที่แอลลี่เธอตื่นขึ้นมาก่อนพอตื่นขึ้นมาเธอก็ผิดหวังเธอก็ไม่นึกว่าแซนดี้สุดท้ายจะมาใช้ชีวิตแบบนี้ตอนเรียนก็เซ็งตอนทำงานก็เซ็งๆดอนเขาก็รู้ว่าแซนดี้ทำงานที่นี่เขาก็เลยแวะมาคุยไอ้นี่ก็ขยันจีบด้วยจะจีบติดเปล่าก็ไม่รู้ทำงานไปสักพักนึงยายก็โทรมาถามอีกว่าเป็นไงมั่ง ยายก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าแอลลี่ย้ายออกมาจากหอเดิมอย่าบอกนะว่าแอลลี่เห็นแม่อีกแล้วเธอก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ยายฟังมากเธอแค่บอกว่าเธอสบายดีไม่ต้องห่วงคุยกับยายจบเจอลุงคนเดิมมาดักคุยอีกคนหนึ่งลุงก็ถามเป็นไงมั่งเอลลี่สบายดีใช่ไหมนี่รู้จักชื่อเธอได้ไงเนี่ยผู้หญิงสวยๆที่อยู่แถวนี้เขารู้จักชื่อทุกคนแหละลุงแกก็เดินมาคุยนิดนึงแล้วก็ไปเพื่อนร่วมงานก็เดินมาถามว่าแพนซี่เขามากวนปะเนี่ยไม่ต้องงงลุงคนนั้นไงชื่อแพนซี่รู้ไหมสมัยก่อนลุงคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะผู้หญิงกี่คนกี่คนเสร็จเขาหมดเขาก็คิดว่าคงมาจีบแอลลี่เล่นๆมั้งและคืนนี้ขนาดเลิกงานแล้วแอลลี่เธอก็ไม่อยากกลับห้องเลยกลับไปเดี๋ยวคงไปฝันเรื่องแซนดี้เหมือนเดิมตอนนี้เธอก็ไม่อยากรู้เรื่องชีวิตของแซนดี้แล้วด้วยเจ้าของร้านก็รู้ทันก็บอกว่ามันนอนนี่ไม่ได้นะพอกลับมาถึงห้องก็ฝันเห็นแซนดี้เหมือนเดิมแจ็คมันก็ลากแซนดี้ออกมาทำงานรู้อยู่แล้วนี่ว่างานนี้ต้องทำอะไรไปรีบไปเลยเดี๋ยวลูกค้ากลับหมดเต้นอยู่แป๊บหนึ่งลุงคนนี้ก็เดินมาทักว่าไงสุดสวยชื่ออะไรเนี่ยพอบอกว่าชื่อแซนดี้ช่างเป็นชื่อที่ไพเราะเหลือเกินชมกันแค่นั้นแล้วก็ไปรับแขกต่อที่ห้องพอรับแขกเสร็จก็มาเต้นเรียกแขกเหมือนเดิมแขกก็ถามชื่อเหมือนเดิมชื่ออะไรจ้าน้องสาวรอบนี้ก็ลองใช้ชื่ออเล็กดูเป็นชื่อที่ไพเราะมากเลยไม่ว่าแขกกี่คนกี่คนพอถามว่าชื่ออะไรจ๊ะมึงจะบอกว่าชื่อสมชายมันก็บอกว่าเพราะหมดอะแซนดี้ก็ชอบไอ้พวกนี้ฮาดีเว้ยทีนี้ก็มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งคนนี้ก็มาถามชื่อเหมือนเดิมเธอก็บอกชื่อมั่วๆไปแต่ลูกค้าคนนี้เขารู้ว่าชื่อปลอมเขาถามชื่อจริงดูทรงก็เหมือนตำรวจถามก็ยิ่งเหมือนตำรวจอีกแซนดี้เธอก็บอกว่าเธอชื่อแซนดี้แซนดี้คุณมีค่ามากกว่าจะมาทำงานแบบนี้นะแซนดี้ก็คิดว่าเธอไม่เหลืออะไรแล้วทำต่อไปก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรลองมองกระจกดูตัวเองสักหน่อยไหมเผื่อจะคิดได้แอลลี่ก็เรียกช่วยเตือนสติเผื่อจะได้ยินเธอมั่งทุบแรงไปหน่อยกระจกแตกสะดุ้งตื่นอีกทีนึงมาอยู่ที่ห้องแต่ดูจากสภาพแล้วเหมือนยังไม่ได้ตื่นจริงๆเธอก็เห็นภาพของแซนดี้อยู่ด้านบนพร้อมกับแขกทั้งหลายทั้งแหล่ที่เคยแวะเวียนมาที่นี่และแขกที่เคยมาที่นี่ก็ไม่ได้มาคนเดียวแม่งมากันเป็นสิบถึงขั้นถอดกางเกงแล้วไม่ไหวแล้วไปดีกว่าแอลลี่เธอก็ไปตั้งสติอยู่หน้าห้องแป๊บหนึ่งเปิดห้องมาดูอีกทีเหมือนจะไม่มีอะไรเว้ยแต่แค่เหมือนนะพอหันไปดูเท่านั้นอ่ะโอ้โหแขกแต่ละท่านยืนรออะไรกันเนี่ยคืนนี้เธอก็นอนห้องไม่ได้แล้วมาอยู่ที่มหาลัยดีกว่าแล้วบังเอิญว่าจอห์นเขาก็ดันอยู่ที่นี่พอดีคุยไปคุยมาแซนดี้เธอก็บอกว่าเธอไม่อยากกลับห้องเลยถ้างั้นไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีนคืนนี้ดิแต่งหน้านิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วตัดภาพมาที่งานมึงสองคนก็แต่งกันเปลืองสีเหมือนกันนะเนี่ยพวกแก๊งเจ๊ๆเขาไม่เห็นแต่งขนาดนี้เลยแล้วเหมือนเจ๊แกก็ใจดีอยู่ก็เอาเหล้ามาให้กินกินไปแค่แก้วเดียวแอลลี่เธอก็สนุกทั้งคืนไปเลยตอนแรกก็มันกันอยู่ดีๆพวกแก๊งลูกค้าเขาก็ตามกันมาถึงนี่พอหันไปดูนั่นไงกูว่าแล้วทำไมลูกค้ามานี่ผับตั้งเยอะตั้งแยะเจ๊ดันมาเต้นอยู่นี่อีกและส่วนแจ็คผู้เป็นแมงดาก็ตามมาคุมเหมือนเดิมทางแอลลี่เธอก็ออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าจอนก็วิ่งตามมาดูเป็นไรปะเนี่ยเธอไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เลยเธออยากเป็นเหมือนคนอื่นมองดูรอบๆตอนนี้คนอื่นเขาดูดกันอยู่นะแอลลี่ก็ขอดูดด้วยอยากเป็นเหมือนคนอื่นมีสัญญาณมาแล้วคืนนี้จอนก็ถามอยากไปไหนไหมเจ้าของห้องห้ามพาผู้ชายเข้าเพราะงั้นเงียบไว้อย่าบอกใครนะจอนมึงนี่เป็นผู้ชายไม่เก็บอาการเลยจอนตกลงกันได้แล้วก็ไปห้องดีกว่าทั้งสองคนก็ไล่ฟัดกันตั้งแต่ตรงบันไดแอลลี่ก็เกือบเคิมแล้วถ้าไม่เห็นไอ้เงาด้านบนเนี่ยจอนก็หันไปมองดูมั่งก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่าตอนนี้แจ็คเขาก็เหมือนหยิบมีดไล่แทงแซนดี้อยู่จอนก็พยายามเรียกสติแอลลี่ถามว่าเป็นอะไร เรียกยังไงก็ไม่สนใจเขาเลยกลัวอะไรก็ไม่รู้ป้าเจ้าของหอก็ได้ยินเสียงดังเธอก็ขึ้นมาเคาะห้องเอาผู้ชายเข้ามาอยู่ในนี้ปะเนี่ยเดี๋ยวแจ้งตำรวจเลยทางจอนก็เอาไงดีวะไอ้นั่นก็หลอนอะไรก็ไม่รู้อยู่ต่อเขาติดคุกแน่เข้าไปดีกว่าจอนเขาก็ลนไปหน่อยล้มใส่กระจกแตกชนมั่วซั่วไปหมดแล้วส่วนป้าเจ้าของหอแกก็เปิดห้องเข้ามาเองมึงเป็นใครมึงออกไปจากที่นี่นะทางแอลลี่ก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นภาพที่เห็นของเธอคือแจ็คกับแซนดี้แม่งจ้วงกันใหญ่แล้วแล้วเหมือนแซนดี้จะไม่รอดด้วยเนี่ยพอยายแกเปิดไฟเอลลี่ถึงได้สติกลับมายายก็ถามว่าไอ้คนเมื่อกี้มันเข้ามาทำร้ายหรือเปล่าเอลลี่เธอก็บอกว่าเปล่าถ้างั้นตอนเช้าค่อยคุยเรื่องนี้กันทีนี้เอลลี่เธอก็นั่งระแวงอยู่ในห้องน้ำยันเช้าอ่ะพอมาคุยกับป้าเจ้าของหอเอลลี่เธอก็มาขอโทษป้าก็เข้าใจแต่ว่าอย่าให้มีครั้งที่สองนะเดี๋ยวก่อนนะป้าขอถามนิดนึงข้างบนนี้เคยมีผู้หญิงมานอนอยู่ไหมคนเช่าก็มาเช่ากันหลายคนนะแล้วผู้หญิงที่ชื่อแซนดี้เคยมาเช่าไหมป้าก็จำไม่ได้หรอกบางคนก็ใช้ชื่อปลอมถ้างั้นในห้องเธอมีคนตายไหมป้าแกก็บอกว่าที่นี่ลอนดอนนะทุกตึกก็มีคนตายหมดนั่นแหละอย่าว่าแต่ตึกเลยมุมถนนก็มีพอคุยกับป้าจบดูดิพวกนี้ยังตามมาอีกพอตอนมาเรียนจอนเขาก็เหมือนไม่ค่อยกล้าคุยพวกเจ๊ก็ติดแซวเมื่อคืนไปเสียวกันไม่ใช่เหรอทำไมทำหน้างั้นน่ะเอลลี่เธอก็ยังไม่ตอบโต้เหมือนเดิมแต่พอทำงานไปเรื่อยๆแม่งมาอีกแล้วเห็นแซนดี้สภาพนี้ก็วิ่งหนีดีกว่าวิ่งไปได้แป๊บนึงจอนก็ดึงมือไว้ถามเป็นอะไรไม่รู้จะตอบยังไงเลยแม่งยืนเรียงกันเป็นสิบเลยและระหว่างทางที่วิ่งหนีออกมาไม่รู้ขยันมาจากไหนกันเยอะแยะและขนาดวิ่งมาข้างนอกถนนก็ยังเจอและระหว่างที่มึนอยู่ว่าจะไปทางไหนดีเอลลี่เธอก็ตัดสินใจไปสถานีตำรวจดีกว่าเธอก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ตำรวจฟังทางตำรวจก็ขอสรุปเหตุการณ์ให้ฟังนะไม่แน่ใจว่าเขาฟังถูกไหมเมื่อคืนนี้คุณเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมแล้วคุณก็คิดว่าเป็นภาพนิมิตจากอดีตเมื่อยุค หกสิบ คนที่ฆาตกรรมก็คือแมงดาคนหนึ่งที่เคยอยู่แถวนี้เมื่อปี หกสิบ เอางี้นะคุณเคยใช้ยาอะไรที่มันหลอนประสาทบ้างไหมเธอไม่เคยยุ่งกับของพวกนี้อยู่แล้วแต่เมื่อคืนหนูไปงานปาร์ตี้มาไม่ใช่เหรอมีใครเอาอะไรแปลกๆให้กินไหมล่ะมันก็มีนะแต่ว่ามันจะใช่เหรอไอ้เรื่องพวกนี้เธอก็เคยเห็นมาก่อนหน้านี้อีกตอนไม่ได้เมาเธอก็เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนถ้างั้นคนในครอบครัวคุณเคยมีประวัติทางจิตอะไรแบบนี้ไหมอันนี้จริงแม่ของเอลลี่เนี่ยก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนสุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหวก็ต้องฆ่าตัวตายเอลลี่เธอคิดว่าเธอไม่ได้หลอนแบบนั้นน่ะแล้วเธอคิดว่าคนที่เป็นแมงดาที่ชื่อแจ็คที่เล่าให้ฟังเนี่ยตอนนี้มันก็ยังมีชีวิตอยู่มันยังตามกวนเธออยู่พอเธอเปลี่ยนทรงผมให้เหมือนกับแซนดี้มันก็เข้ามาคุยกับเธอทันทีพอเล่าไปตำรวจก็บอกว่าคิดว่าได้ข้อมูลครบแล้วนะกลับบ้านดีกว่าไปเสียเวลากูเหลือเกินมันก็มีแค่ตำรวจหญิงคนนี้ที่พอพึ่งพาได้หน่อยเธอก็บอกตามตรงว่าคดีเก่าขนาดนี้มันสืบยากนะไม่มีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมอะไรเลยเอลลี่เธอก็เลยมาที่ห้องสมุดมาหาข้อมูลดูและส่วนจอห์นผู้อยู่ทุกที่เขาก็อยู่ที่นี่พอดีเป็นห่วงนะเนี่ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยทุกคนในคณะก็อยู่ที่นี่กันหมดมาเตรียมอ่านหนังสือสอบเขาขอเคลียร์เรื่องเมื่อคืนหน่อยถ้าเขาทำอะไรพลาดไปเนี่ยขอโทษทีเป็นไงมึงนี่ไม่ธรรมดาจริงจอนมึงก็ไม่เข็ดนะจะเอาให้ได้นะเอลลี่เธอก็บอกว่ามันไม่ใช่เพราะจอนหรอกถ้าเธอเล่าให้ฟังอย่าหาว่าเธอบ้านะเมื่อคืนตอนที่เธอเป็นอย่างนั้นเพราะเธอเห็นบางอย่างเป็นฉากฆาตกรรมในยุค หก ศูนย์เหมือนว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องของเธอชื่อว่าแซนดี้และคนที่ฆ่าเธอยังลอยนวลอยู่ตอนนี้เธอพยายามหาข้อมูลของแซนดี้อยู่ว่าเธอเป็นใครจอห์นผู้ไม่ยอมแพ้เขาก็ยินดีจะช่วยถ้างั้นช่วยดูในลังนั้นให้หมดหน่อยหาข้อมูลของแซนดี้ให้ทีนั่นแฟ้มข้อมูลอาชญากรรมแค่ปีเดียวนะและระหว่างที่จอห์นเขาแยกไปหาข้อมูลแซนดี้ที่อยู่คนเดียวไอ้พวกลูกค้าก็เริ่มมาหาเธอและแต่ละตัวที่อยู่ที่นี่เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องแซนดี้ก็ไม่กลัวแล้วรอบนี้กูเจอตัวไหนกูฟันแน่โชคดีนะที่มาไม่โดนเจ๊จอนเขาก็ห้ามไว้พอดีทางโจคาต้าก็จะไปเรียกรปภมาเคลียร์จอนเขาก็พยายามวิ่งไปอธิบายและส่วนเอลลี่เธอก็เหมือนเห็นแซนดี้เดินอยู่ข้างล่างเธอจะตามแซนดี้ไปดูอยากรู้ว่าเธอจะสื่ออะไรกันแน่ระหว่างที่วิ่งตามแซนดี้แต่ละอย่างที่เจอก็น่าปวดหัวมากไหนจะเจอภาพหลอนของแจ็คที่พยายามลากเธอไปทำงานและไหนจะพวกลูกค้าที่พยายามจะมาใช้บริการอีกพอตามแซนดี้ทันแซนดี้ก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับเธอเอลลี่เธอก็เผลอสลบไปแป๊บหนึ่งฟื้นขึ้นมาก็เห็นลุงคนนี้กำลังไปกินเหล้าที่ร้านเพื่อนร่วมงานก็ถามว่าไปเที่ยวไหนมาเขาต้องอยู่แทนตั้งหนึ่งชั่วโมงก่อนจะเริ่มคุยเอลลี่เธออัดเสียงโทรศัพท์เอาไว้และส่วนที่ลุงมาวันนี้แกก็มารอเจอเอลลี่เห็นเจ้าของร้านบอกว่าเธอไม่มาทำงานก็นึกว่าหายไปไหนก็ไม่รู้ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนคุณเจ้าชู้มากได้ผู้หญิงทุกคืนทางลุงแกก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นนิสัยแบบนี้มันเลิกยากถ้างั้นลุงรู้จักผู้หญิงแถวนี้เยอะเลยดิเขาก็รู้จักทุกคนน่ะถ้างั้นรู้จักผู้หญิงที่ชื่อว่าแซนดี้ไหมโถคนแถวนี้ก็รู้จักแซนดี้กันหมดลุงแกก็ร้องเพลงที่แซนดี้เคยร้องได้อันนี้จริงเขาคิดว่าแซนดี้ไม่คู่ควรกับที่นี่ด้วยซ้ำเธอควรจะได้ดีกว่านี้แล้วไปอยู่ที่อื่นมากกว่าแต่ที่น่าเสียดายคือเวลาที่ผู้หญิงแถวนี้ตายสุดท้ายก็เหมือนกันหมดเอลลี่ก็บอกว่าเธอรู้ว่าลุงเคยทำอะไรมาก่อนเขาก็ทำอะไรมาเยอะนะถ้าพูดกว้างขนาดนี้ก็ตอบไม่ถูกหรอกเธอรู้ว่าลุงทำอะไรกับแซนดี้เขาจะไปทำอะไรก็แซนดี้ทำตัวเองทั้งนั้นโอ้โหลุงมึงอะคนฆ่าแซนดี้ยังมาทำมึนอีกนี่ถามจริงคิดว่าเขาฆ่าแซนดี้เหรอเดี๋ยวเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจแน่แล้วนี่คิดว่าเขากลัวตำรวจหรือไงทางเอลลี่ก็มัวแต่ชวนคุยลุงแกก็มัวแต่เถียงก็รถชนเข้าให้เจ้าของร้านก็วิ่งมาดูเรียกรถพยาบาลแล้วก็บอกพวกนั้นด้วยนะว่าเขาเคยเป็นตำรวจรถพยาบาลจะได้รีบขับมาที่นี่เอลลี่ก็งงว่าคนนี้เคยเป็นตำรวจด้วยเหรอใช่เขาทำงานสืบคดีฆาตกรรมในย่านผู้หญิงขายตัวเนี่ยแหละแล้วลุงคนนี้เคยใช้ชื่อว่าแจ็คไหมไม่ใช้ชื่อเพนซี่แค่ชื่อเดียวเลยอย่าบอกนะว่าลุงแกคือตำรวจคนนั้นที่เคยคุยกับแซนดี้มาก่อนเอลลี่เธอก็อยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ยเธอก็โทรบอกยายว่าเธอจะกลับบ้านดีกว่าและส่วนทางด้านจอนที่ตามหาเอลลี่อยู่เขาก็นึกว่าเอลลี่อยู่ในรถตำรวจก็เลยวิ่งตามพอเจอจอนเอลลี่ก็ขอร้องให้จอนไปส่งเธอที่สถานีรถไฟหน่อยจอนก็บอกว่าเขามีรถเดี๋ยวขับไปส่งที่บ้านเองพอได้รถมาเอลลี่เธอก็จะกลับห้องไปเก็บของแป๊บหนึ่งถ้าสิบห้านาทีเธอไม่ลงมาก็เข้าไปตามเธอทีเอลลี่เธอก็กล่าวว่าจะไปคุยกับป้าคอลีนเจ้าของหอตรงๆเพื่อเธอใจดีคืนเงินมัดจำให้สักนิดหนึ่งป้าก็ชวนเข้ามาข้างในก่อนมานั่งคุยกันก่อนขอโทษเรื่องบุหรี่ด้วยที่จริงเธอก็ไม่ได้ดูดมานานแล้วแต่พอมีเรื่องเมื่อคืนเธอก็เลยเอาซะหน่อยทีนี้เอลลี่เธอก็พูดไม่หยุดหลักๆคือบอกว่าจะย้ายออกและขอเงินคืนกับขอโทษแม่คุณใจเย็นก่อนดื่มชาก่อนอันที่จริงก่อนหน้านี้เธอไปหาตำรวจมาใช่ไหมเรื่องที่ว่ามีคนตายในห้องของเธอ ใช่เธอเพิ่งไปมาวันนี้เลยพอดีว่ามีตำรวจหญิงคนหนึ่งมาที่นี่มาถามเรื่องของเอลลี่ว่าเอลลี่เป็นยังไงแล้วก็ถามเรื่องที่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตายอยู่ด้านบนตอนแรกก็คิดไม่ออกนะว่าผู้หญิงคนนั้นใครแต่คิดไปคิดมาก็อาจจะเป็นเธอตอนวัยรุ่นก็ได้นะตอนนั้นเธอก็มีความหวังเต็มที่ที่มาที่นี่อย่าบอกนะว่าป้าคือแซนดี้คนนั้นใช่เธอเคยอยากเป็นนักร้องอยากขึ้นเวทีแต่พอเข้าจริงก็ได้มาเป็นหลีเธอคิดว่ามันคงคล้ายๆกันมั้งตอนที่ทำงานอยู่ที่นี่เธอพยายามลืมหน้าลูกค้าพวกนั้นแกล้งทำเป็นลืมตัวเองลืมว่าตัวเองต้องการอะไรตัวตนที่เธออยากจะเป็นก็ตายอยู่ในห้องนั้นมั้งแต่มันมีอยู่คืนนึงไอ้คนที่เอาเธอมาทำงานที่นี่มันพยายามจะทำร้ายเธอเธอก็เลยสู้เอามีดที่มันมาขู่แทงมันเองเชื่อไหมว่าเธอไม่ได้เสียบแค่รอบเดียวเธอเสียบเป็นร้อยครั้งสะใจมากและส่วนลูกค้าแต่ละคนที่ขยันมาใช้บริการเหลือเกินเธอก็ส่งไอ้พวกนั้นไปอยู่ที่เดียวกันหมดในเมื่อที่นี่ทำร้ายเธอเธอก็ต้องเอาคืนแต่ละคนในพวกนี้คงกลับบ้านกันไม่ถูกหรอกอยู่ตามพื้นมั่งอยู่ตามตู้มั่งเอลลี่ก็ช็อกตาเหลือกไปแล้วว่าแล้วทำไมลูกค้าพวกนั้นกวนเธอจังเลยที่แท้พวกนั้นมันอยากให้ช่วยเรื่องนี้นี่เองเอลลี่ก็ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนที่เอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจโอ้เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรเลยเพราะตำรวจก็คิดว่าเธอหลอนอะไรสักอย่างหนึ่งเล็กอย่างหนึ่งเธอก็มั่นใจแล้วว่าเอลลี่จะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครได้แน่นอนนั่นไงว่าแล้วทำไมมึนๆโอ้โหยายยายเอาชาอะไรให้กินเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเอลลี่เธอจะไม่จบแบบคนพวกนั้นแน่นอนเธอจะทำให้เหมือนการฆ่าตัวตายเพราะหลายคนคงคิดว่าเธอต้องทำแบบนั้นแน่ๆด้วยความที่เกินสิบห้านาทีจอนเขาก็มากดออดเรียกแหมแล้วไหนบอกว่ามาคนเดียวเอลลี่ก็พยายามวิ่งไปบอกจอนว่าอย่าเข้ามาชนของเหิงก้นบุหรี่ร่วงหมดถ้าส่งเนี่ยไฟไหม้แน่นอนสุดท้ายโดนป้าแกหลังมือไปทีนึงมึนเลยมีอะไรพ่อหนุ่มอ๋อเขามาหาเอลลี่อ๋ออยู่ข้างบนเข้ามาเลยเอลลี่ก็เพิ่งฟื้นมาเธอก็ตะโกนบอกให้จอนหนีไปไม่ทันแล้วจอนก็โดนไปก่อนคนแรกส่วนเอลลี่ก็พยายามคลานหนีขึ้นมาข้างบนทีป้าไปทีนึงถึงคลานขึ้นมาข้างบนได้พอกลับมาที่ห้องของตัวเองก็เจอไอ้ลูกค้าพวกนี้อีกพอตั้งใจฟังดีๆลูกค้าแต่ละคนบอกว่าให้ช่วยพวกเขาหน่อยและส่วนทางด้านป้าที่ตามขึ้นมาบนห้องรอบนี้เธอก็เหมือนเห็นวิญญาณพวกนี้ด้วยวิญญาณของแจ็คเนี่ยก็มาตบเรียกสติอันที่จริงเธอไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้เลยไปรีบไปช่วยเพื่อนไปก่อนที่จะช่วยไม่ทันจากนั้นไม่นานทางตำรวจก็มาถึงที่นี่มาช่วยทั้งสองคนส่วนป้าแกก็ไม่หนีแกก็อยู่ในห้องนี้ดีกว่าหลังจากเรื่องนี้จบเอลลี่เธอก็ยังเข้าเรียนเหมือนเดิมและผลงานของเธอที่ออกแบบมาทุกคนก็ชอบมากถือว่าเป็นดีไซเนอร์ดาวรุ่งคนหนึ่งเลยและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามมากดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ